ชีวิตจำลอง ตอนที่1โรงเรียนกินนอน คุณนายครับ เมื่อวานนี้ผมโทรศัพท์ไหว้ครู แต่ยังไหว้ไม่หมด จึงไหว้ต่อวันนี้ ผมเพิ่งโทรศัพท์ไปกราบอาจารย์สุวรรณและอาจารย์ศรีสมร คุณนายเป็นผู้มีพระคุณสั่งสอนผมมา ตั้งแต่ผมยังเล็ก เสมือนเป็นครูที่ยิ่งกว่าครู ผมขอกราบและระลึกถึงบุญคุณของคุณนายทางโทรศัพท์ครับ ขอให้จำเริญจำเริญนะพ่อคุณ ยายดีใจที่ได้ยินเสียงจำลอง ท่านพูดด้วยสำเนียงสั่นเครือ อาจารย์ทั้งสองเป็นบุตรชายและบุตรสะใภ้ของคุณนายละบุญทังสุบุตร เมื่อถึงวันครู ผมใช้วิธีไหว้ครูทางโทรศัพท์ คารวะครูบาอาจารย์เก่าๆหลายท่าน รวมทั้งผู้ที่เปรียบเสมือนครูซึ่งได้อบรมบ่มสอนผมมาตั้งแต่กาลก่อน ท่านเรียกตัวเองว่ายาย เพราะขณะนี้อายุท่านมากแล้ว ผมเรียกท่านว่าคุณนายจนติดปาก เพราะท่านเคยเป็นนายของแม่ และนายของผม แม่เรียกท่านว่าคุณนาย ผมก็เรียกตามไปด้วย ชีวิตผมนึกๆก็แปลก ตอนเล็กๆ เป็นเด็กรับใช้ในบ้านคุณนาย ต่อมาเป็นผู้ว่ารับใช้คนกรุงเทพ ชีวิตนี้มีแต่การรับใช้ ซึ่งผมก็พอใจ จำลอง เวลากวาดบ้านให้นั่งกวาด แล้วจับไม้กวาดนอนๆอย่างนี้นะ จะกวาดได้เกลี้ยงและกวาดเร็ว คุณนายเคยสอนผมกวาดบ้าน ด้วยไม้กวาดทางมะพร้าว ทำท่าทำทางให้ดู วางไม้กวาดตามแนวนอน จะกวาดได้หมดจดและเร็วกว่า ไม่ละครับ กวาดอย่างนั้นต้องนั่ง คุณนายให้ผมนั่งกวาด เสียบุคลิกหมด ยืนกวาดดีกว่า บางครั้งผมก็เป็นเด็กดื้อ เถียงท่านหน้าตาเฉย แม้ผมจะแก่นแค่ไหน คุณนายและทุกคนในบ้านไม่เคยตีผมเลย อย่างดีก็แค่บอกแม่ แล้วแม่มาดุผมต่ออีกทีหนึ่ง คุณนายและทุกคนในครอบครัวท่าน อบรมบ่มสอนผมมาทั้งนั้น ผมโชคดี เป็นเหมือนนักเรียนกินนอนที่มีครูคอยจับตา ดูอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน นิสัยดีๆเป็นอันมากติดตัวผมมาตั้งแต่ครั้งอยู่บ้านคุณนาย แม้ผมจะเป็นเด็กรับใช้จนๆ มีเด็กข้างถนนเป็นเพื่อน แต่ผมไม่เคยพูดคำหยาบ ไม่เคยพูดคำสบถคำ ถึงผมจะพูดเสียงดัง พูดจาโผงผาง บางครั้งไม่เกรงอกเกรงใจใคร แต่รับรองได้ว่า ผมไม่จ้วงจาบหยาบช้า คำที่มีความหมายสองแง่สองง่าม ชวนให้เข้าใจไปในทางสกปรก ผมก็ละเว้นอย่างเด็ดขาด พูดคำด่าคำนั้น ผมฟังมาเสียจนชิน ชินจนเกลียด ทำไมต้องพูดคำหยาบ ทำไมต้องด่าสาดเสียเทเสีย พูดกันดีๆไม่ได้หรือ ดีทั้งคนพูด ดีทั้งคนฟัง บางคนเกิดในตระกูลใหญ่โต เรียนสูงๆ แต่หยาบเป็นนิสัย เพราะไม่อบรมในหมู่ของผู้ดี การทำตัวให้ปรากฏเป็นข่าวย่อยๆ ด้วยการด่าให้แสบที่สุด ให้ร้ายป้ายสี ปั้นน้ำเป็นตัว ให้คนเขาฟังกันมันๆ กลายเป็นอาชีพที่ขึ้นหน้าขึ้นตาของนักการเมืองบางคน เมื่อตอนที่เราช่วยกันตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา จึงเห็นมีความจำเป็นต้องระบุเป็นส่วนหนึ่งของปณิธาน ในการดำเนินงานทางการเมืองว่า เราจะไม่โป้ปด มดเท็จ จ้วงจาบหยาบช้า ให้ร้ายป้ายสี เป็นอันขาด แม่สอนผมเสมอๆว่า ฝึกอย่างไรได้อย่างนั้น ที่จริงคุณนายคุณหลวงและลูกๆของท่าน ก็ไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชสอนผมนัก แต่ท่านทำเป็นตัวอย่าง ผมเห็นดีเห็นงามก็ทำตาม บ่ายวันหนึ่ง ผมเดินตามแม่ไปไกล ไม่รู้ว่าแม่จะพาผมไปไหน ไปที่ที่ผมไม่เคยไป เดินผ่านสวนกล้วย สวนมะม่วง อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าว ไปหยุดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ เสาประตูเป็นรูปสามห่วง ขาว เขียว เหลือง มีสมอเรืออยู่ตรงกลาง คุณป้าคนหนึ่งอายุพอๆกับแม่ ท่าทางใจดี ชวนให้แม่และผมขึ้นไปนั่งบนบ้าน เสียงแม่เรียก คุณนาย คุณนาย คุณนายเดินไปเปิดตู้เย็น หยิบผลไม้ ซึ่งผ่าซีกไว้เรียบร้อย ยื่นส่งให้แม่และผม พร้อมกับกล่าวว่า หวานดี ปลูกที่สวนนี้แหละ ยิ่งแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อย รสหวานแต่มีขมปนนิดๆ เพราะไม่เคย เย็นเจี๊ยบเกือบเท่าไอติม แม่บอกให้รู้ว่า เขาเรียกมะละกอ ผมกินเป็นตั้งแต่วันนั้น และจำได้จนถึงวันนี้ คุณยายคะ ผู้ว่าจำลองสมัยเล็กๆซนไหม และดื้อไหมคะ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ไปสัมภาษณ์แม่ เพื่อจะนำเรื่องราวของผมไปลงพิมพ์ เมื่อใกล้จะถึงวันเกิดของผม ซนจ้า แต่ไม่ใคร่ดื้อ ซนมาตั้งแต่เขาเพิ่งคลานได้ จับกันไม่หวาดไม่ไหว แม่ตอบด้วยภาษาง่ายๆ ยิ้ม เมื่อระลึกถึงเหตุการณ์ตอนผมเป็นเด็ก ผมซนจริงๆอยู่ไม่ติด ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ทำงานบ้าน ด้วยการปัดกวาด วิ่งออกไปปากซอย ซื้อโน่นซื้อนี่ ตามคำสั่งของคุณในบ้าน ซึ่งชอบใช้ผม เพราะผมเป็นเด็กที่ปราดเปรียวว่องไว ไม่มีใครใช้ ผมก็หาอะไรอะไรในบ้าน เล่นไปเรื่อย จนตลอดวันไม่มีเวลาอยู่นิ่ง สมัยก่อนไม่มีน้ำประปาใช้ ที่บ้านคุณนายต้องขุดบ่อใหญ่ๆ เจาะเป็นทางน้ำไหลมาจากคู ซึ่งแยกจากคลองสำเรมาอีกทีหนึ่ง น้ำในบ่อบ้านคุณนาย ขึ้นลงตามกระแสในคลองสำเร ที่ท่าน้ำริมบ่อมีซุ้มบานบุรีที่ร่มรื่น ออกดอกเหลืองอร่ามทุกวัน ผมเช่าไปนั่งหย่อนอารมณ์ ที่ไม้ยาวๆใต้ซุ้มนั้น แม่ห้ามนักห้ามหนาว่าอย่าลงไปในบ่อ เพราะบันไดลื่น ตะไคร่น้ำจับ และบ่อลึกมาก เดี๋ยวจะจมน้ำ สายๆของวันหนึ่ง พอทุกคนเผลอ ผมแอบลงไปจนได้ น้ำกำลังขึ้นเสียด้วย น่าเล่นไม่น่ากลัว ใช้ความระมัดระวังทุกฝีก้าวไม่ให้พลาด หย่อนตัวลงไปในน้ำ เคยเห็นผู้ใหญ่ เขาว่ายน้ำอย่างไร ผมก็ตะกุยตะกายไปตามอย่างบ้าง โดยไม่มีใครหัดให้ ผมว่ายน้ำเป็นวันนั้นเอง ดีใจมาก ว่ายไปรอบบ่อ ว่ายอยู่นาน เพราะกลัวจะลืม กลัวจะกลับมาว่ายไม่เป็นอีก พยายามจดจำว่าว่ายท่าไหน พอขึ้นจากบ่อ ก็เที่ยวได้คุยกับใครต่อใครเสียรอบบ้าน ว่าผมว่ายน้ำเป็นแล้ว ผมว่ายน้ำเป็นแล้ว ทุกคนไม่ต้องห่วงว่าผมจะตกน้ำอีกต่อไปแล้ว สักวันหนึ่ง ผมจะไปว่ายที่คลองสำเร็จให้จงได้ ว่ายขณะที่น้ำพัดแรงๆ คงสนุกกว่าว่ายในบ่อเป็นไหนๆ คุณนายเป็นคนใจบุญสุนทาน ไปทำบุญที่วัดเสมอ ทั้งวัดใกล้บ้านและไกลบ้าน ไกลถึงวัดสิงห์ วัดไซก็ไป สมัยนั้น รถไฟวิ่งจากปากคลองสานไปถึงมหาชัย ผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะว่าง่าย ใช้คล่อง เวลาคุณนายไปวัดไกลๆ มักเอาผมไปด้วยเสมอ นั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่ แล้วไปต่อรถสามล้ออีกทีหนึ่ง น่าสนุก คุณนายมีเด็กรับใช้ รุ่นราวคราวเดียวกับผมอีกคนหนึ่ง ชื่อเจ้าวัว ชื่อจริงว่าวัฒนา เราจากกันมาหลายสิบปี ไม่ได้พบกันอีกเลย เดี๋ยวนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่ทราบ ผมออกจากบ้านคุณนายไปก่อนเจ้าวัวหลายปี ตอนผมเข้าโรงเรียนในร้อย ได้ข่าวว่าเจ้าวัวไปเรียนธรรมศาสตร์ จนถึงขณะนี้ ผมยังแปลกใจไม่หาย ทำไมใครๆ รวมทั้งตัวผมด้วย เรียกเขาว่าเจ้าวัว แทนที่จะเรียกวัวเฉยๆ หรือหนูวัว ก็เปล่า วัวเป็นลูกป้าสงัด ซึ่งเป็นแม่ครัวบ้านคุณนาย วัวตัวดำ ผมตัวขาว เราซนด้วยกันทั้งคู่ คุณนาย ป้าหวัดและแม่ เคยเรียกผมกับวัวว่า ลิงขาวลิงดำ ตอนเย็นๆ ทั้งวัวและผม มักจะถือจานข้าว ยืนรอข้างกระทะ ขณะที่ป้างัดกำลังผัดกับข้าวอยู่ ผัดเสร็จยังไม่ล้างกระทะ ป้าจะเอาข้าวใส่ลงไปเรียกว่า ผัดก้นกระทะ แล้วตักใส่จานให้เรา กินข้าวผัดก้นกระทะตอนร้อนๆ อร่อยจริงๆ บางครั้ง ผมกับเจ้าวัวหิวก่อน เราก็จะปรุงอาหารแปลกๆ กินกันเอง ไม่ต้องต้มไม่ต้องผัด บีบมะนาว เอาน้ำมันหมูมาคลุกข้าว ใส่น้ำปลา หั่นพริก หั่นหอม บีบมะนาว กินเท่าไหร่ไม่รู้จักอิ่ม ทุกวันผมและเจ้าวัวมีความสุขกับการกิน การเล่นในบ้านคุณนาย โรงเรียนกินนอนที่แสนดีของเรา เป็นเรื่องแปลก ผมกับเจ้าวัวไม่เคยเถียงกัน ไม่เคยทะเลาะ ไม่เคยตีกัน เราว่าอะไรว่าตามกัน เมื่อตกลงว่าจะเลือกเล่นอะไร เราเล่นเหมือนกัน เข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย บัวท่าทางอ่อนแอ ตุ้งติ้ง กระเดียดไปทางผู้หญิงนิดๆ เราต่างเป็นลูกกำพร้าพ่อ และเป็นเด็กรับใช้เหมือนกัน บ้านคุณนายอะไรก็ดีหมด เสียอย่างเดียวไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่เลี้ยงปลา ไม่เลี้ยงนก ไม่เลี้ยงไก่ เราหรืออยากจะเลี้ยงใจจะขาด แล้วจะทำอย่างไรดี นับวันเจ้าวัวกับผม ก็ออกไปเล่นไกล ห่างออกไปทุกที จนสุดสวนหลังบ้าน มีไก่บ้านอื่นลอดรั้วเข้ามาหากินในสวนคุณนายเสมอ ไก่สีสวยน่ารัก เราหาเข่งไม้ไผ่คนละใบ ไปดักจับลูกไก่ที่เดินตามแม่ มาคุ้ยเขี่ยที่ชายสวน เลือกเอาตัวที่โตที่สุด สวยที่สุดคนละตัว ไว้เลี้ยงแข่งกัน ว่าของใครจะโตเร็วกว่ากัน จะเอากลับเข้าไปเลี้ยงในบ้านก็ไม่ได้ โดนแม่ตีแน่ๆ เพราะขโมยเขามาเลี้ยง เลยต้องเลี้ยงที่ริมรั้วตรงนั้น เราคิดว่าไม่ได้ขโมย ขอยืมเลี้ยงเล่นๆเท่านั้น เบื่อแล้วก็จะปล่อยกลับไป แรกๆก็หาปลวกให้กิน ไก่ชอบมาก พอปลวกหมดก็เข้าครัว เลือกข้าวเปลือกจากตุ่มข้าวสาร กว่าจะได้สักกำมือแทบแย่ อย่ากระนั้นเลย เลี้ยงด้วยข้าวสุกดีกว่า เราสองคนกินข้าวเสร็จ ก็แอบเอาข้าวไปให้ไก่ จะเป็นเพราะลูกไก่ได้อาหารไม่พอ วันหนึ่งหนึ่งต้องถูกทรมาน เดินวนเวียนในเข่งแคบๆ หรือตรอมใจคิดถึงแม่ คิดถึงพี่ๆน้องๆก็ไม่รู้ อยู่ได้ไม่นาน ลูกไก่ของเจ้าวัวกับของผม ก็นัดกันตายพร้อมกัน เราเหงาอยู่ได้ไม่นาน ก็ชวนกันขอเงินแม่ ไปซื้อลูกเป็ดมาเลี้ยง แหนในท้องร่องมีเหลือเฟือ เลี้ยงยังไม่ทันโตก็เบื่ออีก หันมาเลี้ยงลูกห่านดีกว่า ตัวอ้วนน่ารักกว่า ที่สำคัญคือ ชอบดูตอนมันดำน้ำ ดำอึดมาก ดำได้นานๆ ส่วนอาหารหาลำบากหน่อย ต้องไปขอเศษผักกาดหอมที่เหลือจากในครัว มาหั่นให้มันกิน เลี้ยงอยู่หลายเดือน ก็เบื่อตามประสาเด็กอีก ระหว่างถนนตากสินกับบ้านคุณนาย มีมะม่วงใหญ่ต้นหนึ่ง สูงทะมึนทึน ออกลูกดกทุกปี พันธุ์อะไรไม่รู้ ลูกมะม่วง รูปร่างแปลก เราตั้งชื่อเองว่า มะม่วงสะดือจุน ใต้ต้นมะม่วงอันร่มรื่นนั้น มีคูน้ำยาวๆทอดผ่านไปออกคลองสำเร แม้เจ้าวัวกับผมจะเป็นเด็กคนใช้ ไม่มีเงินไม่มีทอง เราก็สามารถจัดงานเลี้ยงอย่างสนุกสนุกได้บ่อยๆ ที่ใต้ต้นมะม่วงนั้นเอง การกินประเภท ชี้ตัวไหนกินตัวนั้น เด็กสมัยผมทำกันมาแล้ว ก่อนที่จะมาฮือฮาในตอนหลัง ที่เขาเอากุ้ง ปู ปลา มาขังใส่ตู้กระจก ให้คนกินชี้เลือกเอา มันไม่เป็นธรรมชาติ สู้วิธีของเราไม่ได้ ผมกับเจ้าวัว นัดเพื่อนมา 2-3 คน ตั้งวงใต้ต้นมะม่วง ซึ่งรับประกันได้ว่า วันทั้งวันร่มรื่นตลอด ไม่มีวันโดนแดดเลย เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมาก เตาอั้งโล่ กระทะ ตะหลิว น้ำมันหมู น้ำตาลปลี๊บ น้ำปลา อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือสวิง ถ้าขาดแล้วก็ งานเลี้ยงเป็นต้องเลิกราเอาทีเดียว เราแบ่งเพื่อนเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งช้อนกุ้ง แช่อยู่ในคูน้ำ อีกฝ่ายหนึ่งผัดกุ้งหวานอยู่บนบก แล้วทั้งสองฝ่ายก็ขึ้นมาร่วมวงกินกันอย่างสนุกสนาน พอกุ้งหมดก็ผลัดกันลงไปช้อนอีก เด็กๆสมัยหลังฟังแล้วอิจฉา เพราะสมัยก่อนบ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์มาก เหมือนที่ผู้ใหญ่พูดเอาไว้นั้นไม่มีผิด ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว